มาเด้อจ้ามากินอ่า หมูย่างนำกันนะคะ มื้อนี้นะคะ ไปย่างบุงนะคะ ไปย่างบุงมาก็เลยแบบว่า เห็นเพิ่นขายผักออร์แกนิกนะคะ อันนี้คือผักสวยๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ คือผักสวยๆเลย ก็เลยแบบว่าคิดเมนูออกก็คือเอามากินกับย่างหมูนะคะ มาค่ะ มากินแซ่บๆนำกันจ้า ผักนี่ เป็นตาห่อคือหยังเนี่ยค่ะ เมื่อเมื่อกี้เนี่ยก็ซิมไปแล้วคำหนึ่งนะคะ เอาหมูใส่นะคะแล้วบัดทีนี้เราก็ห่อลงไปแล้วเราก็จิ้มน้ำจิ้มนะคะ เนี่ยอ่ะอ้าปากคำใหญ่ๆ อืม อร่อย เพราะว่า หมูอ่ะหมักใส่เกลือนะคะ หมูหมักใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็เอาไป ใส่ในหม้ออ่าทอดหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันประมาณสามสิบนาทีนะคะก็คือสิบห้านาทีเราก็พลิกเทื่อหนึ่งนะคะแล้วก็อีกสิบห้านาทีเราก็มาพลิกอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เอามา ก็ได้เนื้อหมูพอดีพอดีนะคะมาจ้ะ แซ่บๆ ผักนี่เพิ่นงามงาม ข้อยละออนซอนพี่น้องคือแบบห่อ กินสดนี่คือแซ่บเลยนะ ราคาไม่แพงนะคะนี่ อ่ะอาปากอีก อืม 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 น้ำจิ้ม รสเด็ดนะคะ น้ำจิ้ม อ่า ย่างเกาหลีสุกี้นะคะกระทะร้อนเนาะของพันท้ายนะคะอืม แซ่บ พอมากินกับย่างหมูมันจะเข้ากันนะคะเพราะว่ามันสิมีรสอ่าเผ็ดจักหน่อยนะคะแล้วก็กินกับหมูนี่แซ่บหลายจ้ะ อ่ะ ไปอีกจักคำเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะผู้ใดหิวข้าวก็ไปฟ้าวมานะก่อนหมูสิเบิดก่อนนะคะ ตากล้องก็หิวแล้วล่ะจ้ะตากล้องเพิ่นก็อยากกินนำอยู่ เนี่ย อ่ะ คำใหญ่ๆ อืม อืม คือ ผักมันตัดเลี่ยนได้ดีไหมคะมันก็เลยแซ่บอืม กินสดๆก็แฮ่งแซ่บ อืม อืม